จากกรณีเรื่องดราม่านะครับจีน่าเดอะซูซ่าเนี่ยนักร้องนักแสดงสาวนะครับได้เข้ามาคอมเมนต์ถามลิซ่าblackpinkกลางอินสตาแกรมนะครับว่าบ้านเกิดของคุณเนี่ยอยู่ไหน โดยจีน่านะครับมีเหตุผลว่าต้องการให้ลิซ่าเนี่ยซึ่งเป็นศิลปินไทยที่มีอิทธิพลระดับโลกได้มาเป็นกระบอกเสียงในสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาทว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็กลายเป็นกระแสนะครับที่ถกเถียงอย่างรุนแรงในสังคม ซึ่งล่าสุดนะครับบนโลกออนไลน์ในแพลตฟอร์ม X นะครับก็มีสมาชิกเนี่ยท่านหนึ่งได้ออกมาแชร์เรื่องราวอีกมุมหนึ่งนะครับที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนโดยระบุว่าเราเป็นคนสุรินทร์แม่เป็นอสม.และนี่ก็ตามแม่ไปที่ศูนย์อพยพตั้งแต่วันแรกสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านลำบากมากจริงๆเพื่อนที่อยู่บุรีรัมย์เนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบเลยมีการแชร์ว่าครอบครัวมโนบาเนี่ยมาช่วยบริจาคเราเองก็รู้สึกดีใจและประทับใจแทนคนที่ได้รับความช่วยเหลือไม่ได้มีเจตนา fake news หรืออะไรเลยนะคะซึ่งนอกจากนี้นะครับในโซเชียลเนี่ยยังมีคนในพื้นที่ออกมายืนยันอีกหนึ่งคนครับว่าก่อนจะมีสงครามเนี่ยลิซ่าได้บริจาคทุนการศึกษาผ่านลุงที่เป็นผอ.เยอะมากเพื่อนตอนประถมที่เรียนโรงเรียนของคุณลุงลิซ่าเนี่ยที่เป็นผอ.อยู่เขารู้กันหมดทั้งนี้นะครับก็ยังมีคนยืนยันอีกว่าไปดูที่ค่ายอพยพมีครอบครัวมโนบาเนี่ยมาแจกอาหารทุกวันก็เอาเป็นว่าจากดราม่านะครับที่มีเสียงมาบอกว่าลิซ่าเนี่ยนิ่งเงียบเหลือเกินในขณะที่ประเทศตัวเองเนี่ยมีภัยก็สรุปว่าไม่จริงนะครับก็ที่แท้เนี่ยก็คือพวกเราไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังนั่นเองลิซ่าและครอบครัวเนี่ยก็ช่วยเหลือคนในพื้นที่อยู่เงียบๆนะครับไม่ต้องดราม่ากันเนอะเอาพลังไปจัดการอีเขมรดีกว่างานนี้นะครับแอดก็ชื่นชมลิซ่านะครับที่ช่วยชาวบ้านแบบเงียบๆหายากนะแบบนี้เพราะส่วนใหญ่ที่เราเจอครับก็ต้องมีกล่องพร้อมอะไรพร้อมเต็มไปหมดเลยแต่เราก็ไม่ว่าเขานะครับเพราะเขาเข้ามาช่วยยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายนะครับช่วยเหลือประชาชนมาต่อที่1ข่าวนะครับหลังจากที่โตโน่ภาคินเนี่ยยุติบทบาทรักษาการประธานสโมสรเกษตรศาสตร์ FC ก่อนจะเดินทางทัวร์คอนเสิร์ตนะครับแถวยุโรปเนี่ยนานถึง3เดือนและพักใจนะครับจากข่าวฉาวนอกใจสาวณิชาแต่ล่าสุดนะครับหนุ่มโตโน่เนี่ยก็สร้างความฮือฮาอีกครั้งนะครับเพราะ comeback แล้วพร้อมกับตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับหลังจากที่ขอนแก่น FC เนี่ยทีมดังจากไทยลีก3นะครับได้ประกาศแต่งตั้งโตโน่เนี่ยให้นั่งเก้าอี้ประธานสโมสรอย่างเป็นทางการตั้งเป้านะครับสู่ลีกสูงสุดเนี่ยในปี 2025 โดยโตโน่นะครับได้ประกาศผ่านทางอินสตาแกรมนะครับพร้อมข้อความว่าไม่ใช่แค่ทีมฟุตบอลแต่นี่คือบ้านเปิดตัวอย่างเป็นทางการเบื้องต้นแอดก็ต้องขอแสดงความดีใจกับโตโน่ด้วยนะครับที่ได้กลับมาบริหารทีมฟุตบอลอีกครั้งและเป็นงานที่ตัวเองชอบนะครับแถมก็ได้เป็นบ้านของตัวเองอีกด้วยเนี่ยเราต้องดีใจกับเขานะอย่าไปกัดอย่าไปแซะเขาในเรื่องอดีตที่ผ่านมามาร่วมยินดีกับเขาด้วยครับ